สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้มากิน คว้าถั่วงอก กินอะหยังก็เปิ้นฮ้อง อ่า อ่าบ่ค่อยบ่ค่อยทำนะเจ้า เมนูนี้มันเมินทำ วันนี้ฝนมันตกบ่ได้ไปตลาด วันนี้ปิดร้านบ่ขายของนะเจ้า อืม ข้าวผัดถั่วงอก ลำอยู่ คั่วถั่วงอกใส่เต้าหู้ ใส่มะเขือส้มตัว อร่อยเจ้า กินแป้งน้อยๆกินผักเยอะๆ ตอนนี้แม่เจ้านางน้ำหนักลดไป ลดไปสองกิโลละ อืม เข้ากันหรือยังเจ้าพ่อแม่พี่น้อง เปิ้นฮ้องว่าผัดหนวดมังกรนี่นะเจ้า อร่อย อร่อยล้ำลำแซ่บ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเจ้าขอบคุณจัดหนัก โฆษณาสตรีมยังบ่ผ่านเลยพ่อแม่พี่น้อง มันได้กำหูเนาะ ฝน มาเมาะ มืดตึ้มมาแล้ว แต่เจ้านี่ลงแบบชนิดที่อัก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 เลยนะ ตะคืนก็ลงเนี่ย ตอนนี้น้ำท่วมลำปาง ท่วมอำเภอเกาะคา อำเภอเถิน อำเภอสบปราบ อำเภอแม่พริก ในเมือง ท่วมเป็นบางตีที่มันมีต่อน้ำตามน้ำมันไหลบัดตัน แต่นั่นเป็นน้ำปลาแล้วทั้งรอบนอก ก็ขาเพิ่งเพิ่งเพิ่งท่วมตะคืนนี่ แต่ที่เถินน่ะ เส้นถนนสายเอเชียนะคะ เวลาใครจะใครจะขับรถมาทางเหนือนะคะ สายเอเชียเนาะ เส้นสบปราบเถินนะคะ ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าน้ำท่วม รถใหญ่ไม่เป็นไร แต่รถเก๋งรถอะไรต้องระวังนะคะ อิ่มละพ่อแม่พี่น้องคำสุดท้าย อืม เหลือคนเหลือกำ จะเข้าหมดสักวัน ดูคลิปต่อไปว่า เรามาเจอกันคลิปอันหยัง พบกันใหม่นะเจ้าขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณนะเจ้า สวัสดีเจ้า